ทุกสิ่งทุกอย่างการทำดีไม่มีวันที่สิ้นสุดเราทำไปเรื่อยๆยิ่งทำยิ่งได้ เราทำไปเถอะเออมีคนละบาทสองบาทสลึงสองสลึงแต่คนนั้นมีโอกาสเออนั้นมีโอกาส ดังนั้นกับมือนี้เป็นมือสันมันดีมือของพรรษา ดังนั้นกยาโยมน้องสุขทุกคนได้รวมด้วยช่วยกันก็จะสว่างถือว่าเป็นโรคเป็นภัย อุณาโลมก็คือสมองที่เป็นเลิศอุณาโลมกับสมองที่เป็นเลิศเนาะเข้ากับที่ เนตรก็คือดวงตาถ้าเราได้ร่วมกันสร้างตาเราก็ทำบุญ ปีแล้วปีเล่า เขาก็บอกมาหลายปีแล้วบอกมาหลายปี อย่างพอได้ยังกันดีละทุกสิ่ง ดังนั้นเลยจ้างมาหรือว่าตามปากมาก
ข้าบรรยายจ้า
เออบางคนก็ยังไม่รู้จัก ที่แนะนำแนวทางให้ในเรื่องแหล่งเรียนไปกัน รวมด้วยช่วยกันคนละบาทสองบาททุกกันนั่นแหละ ยิ่งได้เยอะยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งดีเออมันเป็นอย่างเจ้าดังนั้นในการสร้างจิตสร้างใจแต่คนนั้นมีโอกาสเออนั้นมีโอกาส ดังนั้นกับมือนี้เป็นมือสันมันดีมือของพรรษา ดังนั้นกยาโยมน้องสุขทุกคนได้รวมด้วยช่วยกัน ดังนั้นเลยจ้างมาหรือว่าตามปากมาก
ข้าบรรยายจ้า
เออ บางคนก็ยังไม่รู้จัก ที่แนะนำแนวทางให้ในเรื่องแหล่งเรียน มันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้า แต่คนนั้นมีโอกาสเออนั้นมีโอกาส ดังนั้นกับมือนี้เป็นมือสันมันดีมือของพรรษา ดังนั้นกยาโยมน้องสุขทุกคนได้รวมด้วยช่วยกันพระ นั้นพระอรหันต์แห่งชีวิตเป็นว่าพวกเขาไปนับถือดูแลบ่ว่าจะเป็นวันพระบ่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือว่าเป็นวันบุญ มันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้า ที่การอบรมลูกหลานชาวบ้านเป็นผู้นำที่ถูกต้องแล้วควบลูก นั่นก็คือพระคือกัน แต่พระจังที่เป็นดีในพุทธศาสนาเฮา ดังนั้นก็คิดดีทำดีเห็นดีมันจะลงโตทุกสิ่งทุกอย่างตั้งจิตตั้งใจ ในการการนำมันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้าไปตามวัดจากว่าวัดจิตวัดใจบ่แม่นวัดนี่นะวัดจิตวัดใจว่าเฮาติดจากมันเฮ็ดบ่พระพุทธเจ้ามันก็ปล่อยเฮาไปสู่บอกแน่ ดังนั้นเลยจ้างมาหรือว่าตามปากมาก
ข้าบรรยายจ้า
เออ บางคนก็ยังไม่รู้จัก ที่แนะนำแนวทางให้ในเรื่องแหล่งเรียน ญาติโยมกันผูกอุปถัมภ์บำรุงในพระพุทธศาสนาจะถึงมีแต่ความรุ่งเรืองและเจริญอุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆแต่พระมีโอกาสเนาะพระมีโอกาส ดังนั้นกับมือนี้เป็นเรื่องจากมันดีเรื่องของพรรษา ดังนั้นก็ญาติโยมเราสุขทุกคนได้ร่วมด้วยช่วยกัน มันเป็นความดีความงามแต่แต่ละดังนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจเอาอะไรจะไม่มีความสุข แน่เห็นพระนายกเป็นหลักเออย่างนั้นก็พุทธพระธรรม เนตรก็คือดวงตาถ้าเราได้ร่วมกันสร้างตาเราก็ แน่เห็นพระนายกเป็นหลักเออย่างนั้นก็พุทธพระธรรมบุญ ปีแล้วปีเล่า เขาก็บอกมาหลายปีเลยบอกมาหลายปี อย่างพระนายกทีละทุกสิ่ง กับหลงเข้าบอกกดบอกปล่อยบอกถิ่นบอกฟ้ามันจะเป็นของดีของอ่าได้ทำบุญ ปีแล้วปีเล่า เขาก็บอกมาหลายปีเลยบอกมาหลายปี อย่างพระนายกทีละทุกสิ่ง มันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้า เอก เนตรก็คือดวงตาถ้าเราได้ร่วมกันสร้างตาเราก็ ดังนั้นจึงได้จ้างมาเยอะมากบางมากมาก
พระบรรยายจ้า
เออบางคนก็ยังไม่รู้จัก เออที่แนะนำแนวทางให้ในเรื่องในเรียน ญาติโยมกันผูกอุปถัมภ์บำรุง ในพระพุทธศาสนาจะถึงมีแต่ความรุ่งเรืองและเจริญอุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆหลงเข้าบอกกดบอกปล่อยบอกถิ่นบอกฟ้ามันจะเป็นของดีของในทุกสิ่งทุกอย่างการทำดีไม่มีวันที่สิ้นสุดเราทำไปเรื่อยๆยิ่งทำยิ่งได้ เราทำไปเถอะเออมีคนละบาทสองบาทสลึงสองสลึงหนึ่งผืนได้พุทธศาสนาเฮา ดังนั้นก็คิดดีทำดีเห็นดีมันจะลงโตทุกสิ่งทุกอย่างตั้งจิตตั้งใจ ในการสร้างน้ำทำบุญปีแล้วปีเล่า เขาก็บอกมาหลายปีเลยบอกมาหลายปี อย่างพระนายกทีละทุกสิ่ง ทำไปเรื่อยๆอันนี้เกิดมาเป็นสิ่งน้ำใจ ในพุทธศาสนาเฮา ของทุกอย่างที่เราได้มา เราก็ได้มาจากคุณงามความดี ญาติโยมกันผูกอุปถัมภ์บำรุง ในพระพุทธศาสนาจะถึงมีแต่ความรุ่งเรืองและเจริญอุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆมันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้า ไปตามวัดจากล่าวัดจิตวัดใจบ่แม่นวัดนี่นะวัดจิตวัดใจว่าเฮาติดจากมันเฮ็ดบ่พระพุทธเจ้ามันก็ปล่อยเฮาไปสู่บอกมือแน่ ญาติโยมกันผูกอุปถัมภ์บำรุง ในพระพุทธศาสนาจะถึงมีแต่ความรุ่งเรืองและเจริญอุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆอันนี้เกิดมาเป็นสิ่งน้ำใจ ในพระพุทธศาสนาเฮา ของทุกอย่างที่เราได้มา เราก็ได้มาจากคุณงามความดีดีในพุทธศาสนาเฮา ดังนั้นก็คิดดีทำดีเห็นดีมันจะลงโตทุกสิ่งทุกอย่างตั้งจิตตั้งใจ ในการสร้างน้ำสนุกเขาพุ่งไป เออแล้วก็ลำเลียงต่อจากเพิ่นเรียกว่าให้วิชาอาคมให้คุณงามความดีให้ความสุขแก่ลูกแก่หลานเพิ่นว่า ดังนั้นจึงได้จ้างปางเรียกว่าปางปากม่าน
พระบรรยายจ้า
เออบางคนก็ยังไม่รู้จัก ว่าที่แนะนำแนวทางให้ได้เบิ่งแหล่งเรียน พอได้ยกจากพระก็ได้ พระบิดามารดาอันนี้ก็พระอรหันต์คือกันเด้บ่แม่นแต่พระองค์ผ้าเหลือง คำเทศของโยม หลวงเข้าบอกกดบอกปอยบอกถิ่นบอกฟ้า มันจะเป็นของดีของเด็กทุกสิ่งทุกอย่างการทำดีไม่มีวันที่สิ้นสุดเราทำไปเรื่อยๆยิ่งทำยิ่งได้ เราทำไปเถอะเออมีคนละบาทสองบาทสลึงสองสลึง มันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่ มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้า มันเป็นความดีความงามจะแต่ละนั้นมันก็ตั้งจิตตั้งใจเอาอะไรจะมันจะมีความสุข แต่มันนั้นมีโอกาสเนาะมันมีโอกาส ดังนั้นกับมือนี้เป็นเรื่องสำคัญดีเรื่องของพรรษา ดังนั้นก็ญาติโยมเราสมุทุกคนได้ร่วมด้วยช่วยกัน ญาติโยมกันผูกอุปถัมภ์บำรุงในพระพุทธศาสนาจะถึงมีแต่ความรุ่งเรืองและเจริญอุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆไปตามวัดจากว่าวัดจิตวัดใจบ่แม่นวัดนี่นะวัดจิตวัดใจว่าเฮาติดจากมันเฮ็ดบ่พระพุทธเจ้ามันก็ขอให้เฮาได้สู้ดอกมือแน่สนุกเขาพุ่งไป เออแล้วก็ลำเลียงต่อจากเพิ่นเรียกว่าให้วิชาอาคมให้คุณงามความดีให้ความสุขแก่ลูกแก่หลานเพิ่นว่า แน่เห็นพระนายกเป็นหลักเออย่านนั่นน่ะพุทธพระธรรมไปตามวัดจากว่าวัดจิตวัดใจบ่แม่นวัดนี่นะวัดจิตวัดใจว่าเฮาติดจากมันเฮ็ดบ่พระพุทธเจ้ามันก็ขอให้เฮาได้สู้ดอกมือแน่สนุกเขาพุ่งไป เออแล้วก็ลำเลียงต่อจากเพิ่นเรียกว่าให้วิชาอาคมให้คุณงามความดีให้ความสุขแก่ลูกแก่หลานเพิ่นว่า ดังนั้นจึงได้จ้างปางเรียกว่าปางปากม่าน
พระบรรยายจ้า
เออบางคนก็ยังไม่รู้จัก ว่าที่แนะนำแนวทางให้ได้เบิ่งแหล่งเรียน มันก็แตกต่างกัน พระถ้าไม่ปฏิบัติตนจะเทศเท่าไหร่มันก็ไม่มีบุญมีวาสนาเลย โยมนับถือศีลห้า ดังนั้นจึงได้จ้างปางเรียกว่าปางปากม่าน
พระบรรยายจ้า
เออ บางคนก็ยังไม่รู้จัก ว่าที่แนะนำแนวทางให้ได้เบิ่งแหล่งเรียนไปกันอ่ารวมด้วยช่วยกันคนละบาทสองบาททุกกันนั่นแหละ ยิ่งได้เยอะยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งดีเออมันเป็นอย่างเจ้าดังนั้นในการสร้างจิตสร้างใจหลวงเข้าบอกกดบอกปอยบอกถิ่นบอกฟ้า มันจะเป็นของดีของอ่าเรียกว่ามีการอบรมลูกหลานชาวบ้านเป็นผู้นำที่ถูกต้องแล้วควบลูกนั่นก็คือพระคือกัน เออพระจากคุณ แน่เห็นพระนายกเป็นหลักเออย่างนั่นแหละพุทธธรรม ดังนั้นจึงได้จ้างมาเรียกว่าปากปากมาก
ภาพบรรยายจ้า
เออ บางคนก็ยังไม่รู้จัก ที่แนะนำแนวทางให้ในเรื่องในโรงเรียนไปตามวัดจากล่าวัดจิตวัดใจบ่แม่นวัดนี่นะวัดจิตวัดใจว่าเฮาติดจากมันเฮ็ดบ่พระพุทธเจ้ามันจะปล่อยเฮาไปสู่บอกแน่ ดังนั้นจึงได้จ้างมาเรียกว่าปากปากมาก
ภาพบรรยายจ้า
เออ บางคนก็ยังไม่รู้จัก ที่แนะนำแนวทางให้ในเรื่องในโรงเรียนไปตามวัดจากล่าวัดจิตวัดใจบ่แม่นวัดนี่นะวัดจิตวัดใจว่าเฮาติดจากมันเฮ็ดบ่พระพุทธเจ้ามันจะปล่อยเฮาไปสู่บอกแน่ มันก็แตก